ในฐานะครับที่มีประสบการณ์ในการอนุรักษ์และก็แก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัจจุบันนี้ครับถ้าเราพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ระดับ global ด้วยนะครับ แต่ละท่านคิดว่า เรามีความจำเป็นที่จะต้องจัดการแล้วก็แก้ไขอย่างเร่งด่วนมันคือปัญหาอะไรครับท่านครับ
ครับ ต้องบอกก่อนว่าเบื้องต้นนะครับกรมป่าไม้เนี่ยดูแลในภารกิจที่เป็นภารกิจที่ค่อนข้างจะหลากหลายทั้งในเรื่องของธรรมชาติป่าธรรมชาตินะครับทั้งเรื่องของป่าเศรษฐกิจที่เราพูดถึง Green Economy กันแล้วก็ในส่วนที่ใกล้ตัวของเราอีกก็คือเรื่องป่าในเมืองนะครับใน
อืม
ทั้ง3ประเด็นนี้เป็นปัญหาที่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับของประเทศไทยแล้วก็แน่นอนว่าในระดับของโลกครับเราก็มีเป้าหมายในเชิงยุทธศาสตร์ชาติเหมือนกันนะครับ ว่าจะต้องนำไปสู่ภารกิจที่บรรลุเป้าหมายภายใน 20 ปีนะครับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีทุกท่านคงเคยได้ยิน
อืมครับผม ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคงดำเนินแล้วก็ปฏิบัติสิ่งนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็คือเรื่องของการที่จะพื้นที่สีเขียวที่มากขึ้น นะครับแล้วก็ทีนี้ครับถ้าพูดถึงเรื่องของปัญหาที่ตอนนี้ฮะทุกๆคนทั่วโลกให้ความสำคัญแล้วก็ตระหนัก ว่านี่คือปัญหาใหญ่เลยเนี่ยอยากให้ระบุแล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมครับท่าน
ครับตอนนี้นะครับถ้ามองว่าปัญหาใหญ่ๆที่เราเห็นชัดๆก็คือที่ผ่านมานะครับเรื่องดินถล่มตรงนั้นเป็นปัญหาใหญ่ที่เรามองในภาพของอาจจะเป็นมุมมองของต่างจังหวัดนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ ถ้ามองในมุมของเศรษฐกิจซึ่งภารกิจของกรมป่าไม้นี่สำคัญในเรื่องของป่าเศรษฐกิจเช่นกันนะครับมุมมองในเรื่องของเศรษฐกิจนี่ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราต้องการสร้างเศรษฐกิจสีเขียวขึ้นมาโดยเฉพาะในเรื่องของการ ปลูกป่า
อือฮึ
หรือสร้างป่าเศรษฐกิจขึ้นมา
ครับ
ก็ที่ผมดูในสไลด์ที่โชว์เนี่ยนะครับจะเป็นภาพที่สุดท้ายที่มันเป็นภาพในเมืองทั้งหมดเลยนะครับสิ่งที่เราต้องการเป้าหมายหนึ่งของวันนี้ที่เรามีแนวคิดเรื่องใหม่ๆขึ้นมาเราคือจะสร้างเมืองด้วยไม้นะครับ Wood City
ครับ
นะครับอันนี้เป็นภาพใหญ่ที่ในกลุ่มของประเทศยุโรปเน้นกันแล้วก็มุ่งไปสู่จุดนั้นอยู่นะครับในเรื่องของ Wood City ที่พยายามจะสร้าง ป่าขึ้นมาเองตัดไม้ได้ป่านะใช้คำว่าตัดไม้ได้ป่าเพราะว่านั่นคือ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าไม้เป็นวัสดุชนิดเดียวนะครับที่ตัวเขาเองในการเติบโตก็ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วแถมยังกักเก็บคาร์บอนอีกเมื่อเป็นเนื้อไม้นะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เรามองในเรื่องวิกฤตแล้วถ้าเป็นสิ่งแวดล้อมแล้วเรื่องป่าเศรษฐกิจหรือ
อือฮึ อ่า
การปลูกป่าเพื่อสร้างไม้สร้างเศรษฐกิจถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
แล้วที่ถ้ามองภาพไปในอนาคตเดี๋ยวถ้ามีโอกาสในรอบสุดท้ายก็จะสรุปให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อ่า ครับผม
ครับ
อ่ะงั้นขออนุญาตมาที่ทางคุณอเล็กซ์บ้างนะครับ
ครับผม
ในมุมมองของคุณอเล็กซ์ครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมเรื่องไหนที่ควรจะต้องรีบจัดการอย่างเร่งด่วนครับ แล้วก็ถ้าเราไม่รีบจัดการตั้งแต่วันนี้เนี่ยจะเกิดผลกระทบหรือผลเสียยังไงบ้างครับ
ครับ ก็จริงๆ เขาจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า triple planetary crisis ก็คือ
อือหือ
3 วิกฤตโลกนะครับ
ครับ
อันดับแรกก็คือเรื่องของ pollution
อือหื
ไม่ว่าจะเป็น pollution ต่างๆ เป็นมลพิษทางอากาศ มลพิษทางเสียง มลพิษเยอะแยะมากมายนะครับอันแรกเลยก็อันที่สองก็จะเป็น
อือหือ
loss of biodiversity หรือการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
หรือง่ายๆเลย biodiversity ก็คือชีวิตที่มันเยอะๆ พอชีวิตมันลดลงเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนก็จะลดลงด้วย
ครับ อ๋อครับผม
อย่างประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างพึ่งพาธรรมชาติในการอยู่ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็เรื่องของสุขภาพหรือว่าการอยู่รอดนะครับในมุมมองของผมนะครับ
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ความหลากหลายมันลดลงไปคุณภาพชีวิตของคนก็จะลดลงไปด้วย
อืม
ครับอย่างที่ 3 ที่น่าจะเป็นตัวที่ทุกคนให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือ climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทั้งโลกกำลังให้ความสำคัญมาก
อือหือ
เพราะว่าถ้าเราไปดูกราฟของอุณหภูมิของเราเนี่ยมันก็ความร้อนมันขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนมากกว่าที่เขาคาดเดาไปเมื่อ 10 ปีที่แล้ว
ครับ อ๋อ อ่าฮะ
อย่างทะเลภาคใต้นี่ก็เกิดวิกฤตเยอะแยะมากมาย
ครับ แปรปรวนมากๆอืม
ใช่ครับพะยูนก็น้อยลงเพราะว่าไม่มีหญ้าทะเลพอไม่มีหญ้าทะเลชาวบ้านไม่สามารถจะออกหาปูหาปลาได้ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า
อืม
เนี่ยความหลากหลายถ้ามันลดลงไป อุณหภูมิโลก climate change เนี่ยสามอย่างเนี้ยถ้ามันไม่ดีขึ้นตั้งแต่ตอนนี้เรากำลังจะเจอ
ครับ
crisis ที่แท้จริง และเราก็เข้าใกล้ตรงนั้นขึ้นเรื่อยๆครับ
แล้วเรื่องของ pollution นะฮะมลภาวะต่างๆ
pollution ครับ
ความหลากหลายทางชีวภาพที่ลดน้อยลงไป
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของเนี่ยแหละ climate change สภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงคือปัจจุบันนี้เราไม่ได้พูดว่าโลกร้อนแล้วนะ
อืม ครับ
เราพูดว่าโลกเดือด
ครับผมครับ
แล้วมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะฮะทีนี้เราได้ยินปัญหาที่ชัดเจนมากขึ้นแล้วเรามีวิธีการ